ใครยังไม่มีเวลาครับ
สิบจุดเจ็ดสี่เจ็ด
โอ้โหไปโคตรดีเลย สุดยอด สิบจุดหนึ่งสองเก้าครับบริษัทหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งสี่ความเร็วเข้าเส้นครับสองร้อย
สิบจุดหนึ่งสองเก้าครับ สิบจุดหนึ่งสองเก้า
โอ้โหบางมี สุดยอด โอ้โหโอ้โหเกียร์สองหายเลย วัยรุ่นเร็วเถื่อนครับ ล็อกโคจูเนอร์ สี่สามประตู สิบสามจุดห้าแปดเก้าครับบริษัทสองจุดสองหนึ่งแปดและความเร็วเข้าเส้นครับ โอ้โห โอ้โหหนึ่งจุดสี่เว้ยขยี้ไปท้ายเดินเปล่าแปดเปล่าแปดไหมโอ้ยเก้าสามสี่สามครับนิดเดียวครับ
เก้าสามสี่สาม
โอ้โหเกียร์สามโอ้โห เสียว
คันนี้เป็นสองเจ็ดห้าสตรีทครับ
หัวช่วงเราช่วง โอ้ย สนั่นหีครับโอ้โหระเบิดทุกเกียร์เลย โอ้ สิบสองจุดสี่เก้าแปดครับผลสองจุดศูนย์แปดสี่ครับและเข้าเส้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
สิบสองสี่เก้าแปด สิบสองสี่เก้าแปด
โอ้โหคนนั้น ช่วงแรกน้องคนแใช่ไหม โอ้โหเสียงโคตรจ้าบเลย แม่ตรงนี้ครับ ขอโทษครับ low boost ไม่มีครับ high ทั้งเส้นครับบอกตรงครับ สองสี่เก้าเก้า ครับ เลขแปดหรือเปล่า โอ้ โอ้ยไปดีเลย ไปเร็วเร็วยังไงครับยังไงครับยังไงสิบว่าสิบจุดหกศูนย์โอ้ย
สิบจุดหกศูนย์หก
เมื่อกี้เขาชั่งน้ำหนักไม่ผ่านนะครับตอนนี้เอาน้ำหนักมาถ่วงเรียบร้อยแล้วนะครับขอมาสุดท้ายนะครับ จบนะครับเบอร์พันห้า นะครับ นะครับ
นะครับ
โอ้โหออกตัวอย่างกับเคลี้ยงนะ โอ้ย เสียดายครับเกียร์สองหาย แม่